เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม bloons td ภาค 6 ครับผม เอาละ เดี๋ยวเรามาตะลุย challenge กันนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะสามารถไปได้ถึงด่าน100อีกครั้งกันหรือไม่นะครับ ลุย เปิดกล่องขึ้นมาแล้วไหนดูซิ โอ้ โอ้ โอ้โห โดนจำกัดจำนวนครับ ให้เล่นได้แค่4ตัว 4 ตัว 4 ตัว 4 ตัว ในแต่ละตัวที่มีให้ ถือว่าร้ายเอาการครับ กำลังคำนวณอยู่ครับว่าจะเล่นยังไง แต่ก็พอได้อยู่ครับ เอาละ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องวางตัวฟรีลงไปก่อนน่าจะ work ที่สุด อย่าง Dart Monkey ผมว่า Dart Monkey โอเคนะ อีกอย่างเขาเป็นตัวที่สามารถโจมตีพังตัวให้กับเราได้ด้วย ผมจะวางไว้2ตัวเลยครับ โอเค แล้วอันดับแรกที่ผมจะใช้ในการอัปเกรดให้ได้ระดับสูงคงจะเป็นเจ้า sniper มี2ตัว มี2ตัวในใจ มี sniper กับ alchemist ครับ เพราะ alchemist ก็สามารถให้เงินได้ด้วยไง ใจโอ้โห เลือกยากเหมือนกันนะ ถ้าผมจะเอา alchemist ผมจะวางไว้ข้างบนตรงนี้ เอา alchemist ก็ได้ โอเค ตอนแรกจะเอา sniper แหละ แต่ลืมไปว่า sniper กว่าจะทำให้สามารถให้เงินได้นั้น ต้องใช้เงินกับเขาค่อนข้างเยอะครับ เปลี่ยนใจดีกว่า แล้วเป็น alchemist แทน น่าจะยังพอใช้ได้อยู่ครับ แน่นอนครับ ทั้งซ้ายขวาผมจะเอาเป็น alchemist แล้วก็เป็นสายเงินด้วย ให้เขาปรับเป็น alchemist จะตี strong แล้วก็ให้ Dart ตี first เอาไว้ ผมว่าการโจมตีเล็งอย่างนี้ไว้ก่อนก็โอเคนะ แล้วพอไปถึงหลังๆแล้ว เราค่อยสร้าง sniper เพิ่ม หลักก็คือว่าเราพยายามที่จะสร้างตัวที่สามารถโจมตีพังตัวได้ทั้งหมดนะ มันจะมีหลายตัวเลยล่ะที่ต้องตัดออก ก็คืออย่าง ชื่ออะไรนะ ตัว Glue Gunner Tack Shooter ตัดออก sniper ใช้แล้วก็เป็นนินจา นินจาผมก็คิดไว้แล้วล่ะว่าจะเล่นสายไหน หลังจากนินจาเสร็จแล้วก็ เจ้าตัว Dart เนี่ยต้องทำให้เป็น tier 5 เอาเป็น Crossbow Master การป้องกันก็จะดียิ่งขึ้นครับ โอเค <coughs> เอาชีวิตผมจะพยายามวางทีละตัวก่อนนะ เดี๋ยวเอา Red to go แล้วก็พยายามเก็บตังค์เพื่อซื้อเจ้า Rubber to go ครับ 2,750 ถ้าได้มาก็ตัวเหล็กไม่ค่อยมีปัญหาเลย แล้วก็ได้เงินเพิ่มจากการเจอตัวเหล็กด้วย 2 เด้งครับ ช่วยกันป้องกันแล้วก็การเงิน 2 เด้งเลย ทีละอย่างเนาะ แต่ว่าตัวพังตัว จริงๆอ่ะต้องอัพดาร์ตสายล่างเอาไว้ด้วยก็ดีเหมือนกัน แต่ผมอยากได้ 2,750 อันนี้ให้เร็วที่สุดครับ เท่าที่จะทำได้ จัดไปครับ ด่านนี้ให้เล่นไป 60 ด่าน ถ้าเรา manage การเงินได้ตั้งแต่ต้นเกมนะ ท้ายเกมสบายแน่ แอบไม่ค่อยเชื่อมั่นการป้องกันเท่าไหร่เลย แต่อยากได้ alchemist ให้กลายเป็น tier สูงก่อนเลยครับ ยังไงก็อยากได้ แล้วจุดที่ Dart Monkey หรือว่า alchemist เขาอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาแทบจะโจมตีได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีหลุดบ้าง แต่เขาก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าจะดีกว่านี้หรือเปล่า ถ้าเราทำการอัปเกรด Dart ให้เก่งกว่านี้ขึ้นอีกหน่อยนึง ผมไม่ติดอะไรนะ นิดเดียว ใช้เงินนิดเดียวจริงๆ โอเค ได้อยู่ครับ ผมก็แอบกังวลนินจานะ ว่าแบบว่า คือผมกะจะให้นินจากับ sniper 2ตัวนี้เป็นตัว main หลักไง ไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่า การป้องกันทางฝั่งขวารู้สึกว่าจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเริ่มสตาร์ทจากฝั่งซ้ายไง ซึ่งฝั่งซ้ายเราไม่มี alchemist ตอนสตาร์ท มันก็หลุดได้อะ มีหลุดบ้างครับ ไม่เยอะมากมาย แต่ก็หลุดก็คือหลุดนั่นแหละเนาะ ผมว่าอัพเพิ่มดีกว่า แต่ว่าการเงินเราจะด้อยลงไปเรื่อยๆ ผมเอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ ฝั่งเดียวพอครับ ไม่ต้องทั้งสองฝั่งหรอก พังตัวไม่เป็นไร เพราะว่า Dart Monkey ยิงให้ ในตอนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตัวเหล็กกำลังจะมาละ เดี๋ยวการเงินกำลังจะดี เพราะว่าถ้าตัวเหล็กมา ยังไงก็ได้เงิน 50 จากตัวเหล็กทุกตัวครับ ถือว่ายอดเยี่ยม ดีไม่ดีอาจจะได้ก่อนด้วยนะ 2,750 ใกล้จะได้ละ โอเค ด่านนี้มันมาเป็นจำนวนนะ ผมว่าเราได้ก่อนด่านเหล็กเองนะเนี่ย เยี่ยม ได้แล้วครับ กุ้งกิ้ง กิ้ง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  โอเค เราจะได้เงินทุกครั้งครับ เพราะว่ามันเล็งเหล็กไว้ก่อนแน่นอน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็อัพเป็นสายบนเอาไว้ไหม ไม่ได้ อย่าเพิ่งอัพ เพราะว่าถ้าเป็นสายบนปั๊บนะ เจ้าดาจะยิงเหล็กเข้าครับ เพราะว่ามันจะอัพอันนี้ไง มันทำให้ยิงเหล็กเข้า พอยิงเหล็กเข้าเราจะไม่ได้เงิน extra จากด่านนี้ ผมจงใจนะที่จะยังไม่ซื้อ alchemist เพิ่มแล้วตอนนี้แหละเราค่อยซื้อครับ ถ้าเราไม่เอา buff แต่เราเป็นสายนี้แทนล่ะ ได้อยู่นะทำ damage ได้ดียิ่งขึ้น แต่จริงๆอยากให้มันได้รับการ buff นั่นแหละ โอเคการเงินก็จะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง สวยงามครับทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งซ้ายทั้งขวาทำหน้าที่ได้ดีนะพรางตัวก็ ตีได้หมดแล้วครับ <laughs> ตอนแรกยังไง เราจะทำให้การป้องกันทั้งซ้ายทั้งขวา ไปด้วยกันได้ครับ ซึ่งตอนนี้การเงินจากกุ้งกิ้งก็ช่วยได้อยู่ ไม่มากก็น้อยอะนะ ถือว่าดีครับ เดี๋ยวเราเอา alchemist tier 4อีกตัวหนึ่งเพื่อทำให้การได้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกนะ แล้วเราก็ได้แล้ว ซึ่งนั่นดีมาก แล้วตอนนี้เราเน้นการป้องกันเพิ่มขึ้นได้แล้วครับ crossbow แล้ว ผมกำลังนึกถึงไอ้ตัวนี้จริงๆนะเนี่ยว่าจะเอาไหนดีถ้าเราเอาอันนี้มันจะเพิ่มอะไร ทำ damage เพิ่มขึ้นกับเซรามิกแล้วก็ MOAB แต่ว่าหมดไวผมเอา stronger acid ดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาสายบนต้องเอาสายบน การที่เอาสายบนเพราะว่าเราต้องทำให้ crossbow เรามันค่อนข้างแข็งแกร่ง โอเคทีนี้เบื้องต้นโอเคละ เราจะมาเสริมต่อให้สุดครับด้วย sniper การเงินต้องมาก่อนครับไม่งั้นเราทำอะไรไม่ได้แน่นอน โอเค เสียดายการเงินเล็กน้อยนะเอา bouncing ได้ละเงินค่อนข้างจะเร็ว เงินค่อนข้างจะเร็วเลยล่ะ 7,000 แล้วก็ 1,500 โอเคทีนี้ด่าน40น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าการป้องกันโดยมี sniper สายนี้คอยยิงให้อยู่ก็ผมถือว่าใช้ได้ละ แต่ถ้าไม่พอเราสามารถอัพ sharpshooter ได้เพิ่มขึ้นไปอีก เงินเพียบเลยเมื่อกี้ผมเอาตัวนี้เป็น sharpshooter ด้วยก่อน 1,900 1,900 เรียบร้อย ทีนี้อัพ sniper ครับให้กลายเป็นสายให้เงิน 7,200 โอเค ค่อนข้างแพงนะแต่ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันโอ้โหผมวาง sniper ไกลเกินไปเพิ่งนึกออก ว่าเรายังทำอะไรเพิ่มขึ้นได้อีก ยังทันนะ ขอโทษเลย ผมวางให้เสร็จก่อน วางให้เสร็จก่อน แล้วคุณจะเห็นแผนผมทุกอย่างเลยครับ ขอโทษ ที่ต้องขาย โอเค ทีนี้การเงินต่อ โอเค เข้าใจแผนหรือยัง ถ้ามีใครเข้าใจแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย โอเค ผมจะเฉลยครับ อุ๊ย แย่แล้วด่านนี้เซรามิกค่อนข้างเยอะ Bouncing Bullet ของ sniper ช่วยได้อยู่ โอเค ผมจะเอามันเป็น tier 5ไปเลยครับ เพื่อเร่งการเงินให้เยอะที่สุด ซึ่งได้มาแล้วครับ sniper โจมตีได้เร็วยิ่งขึ้น ถือว่าดี เอาเป็นสายนี่แหละ โอเค เอาเงินอย่างเดียวก่อนตอนนี้ ยังไม่ต้องสนใจอะไรครับ เงิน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  ถ้าจะให้เทียบตอนนี้ก็ถือว่าการเงินเราค่อนข้างช้าครับ เพราะว่าเราไปทางสายของ alchemist ก่อน ซึ่งถ้ามันไม่ได้ยิงแบบนี้นี่ alchemist ไม่ได้โยนน้ำยาคือเสียตังค์ฟรีครับ ปกติให้เล่นไป60ไปให้ได้100ต้องไปให้ได้ถึง100โอเค โอเค เสริม การโจมตีผมถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะ และการเงินก็ไม่ได้แย่ด้วย โอเคครับ ได้เพิ่มขึ้นมาอีก เดี๋ยวเราอีกตัวหนึ่งแน่นอน ยังไง sniper ก็ต้องครบ โอเค <coughs> ปึ๊บ เรียบร้อย เก็บไว้ก่อนเงินอีกอันนึง ซื้ออีกตัวหนึ่งก่อน โอเคครับ <coughs> รอ 7,200 เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นี่ทำไมเราไม่เอา sniper ให้มันเป็นสายบนไปนะ เอ๊ะให้มันเป็นร่วมกับสายล่างนะ ถ้าเราคำนวณมาดีจริงๆ ผมจะเล่นกันไปกับสายล่างเนี่ยผมพลาดนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร โอเค เราชนะแบบธรรมดาละ เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่าน100ครับผม แบบเร่งด่วน โจมตี ก็ถือว่าโอเคนะ การป้องกันทุกอย่างผมถือว่า เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้อยู่เยอะเหมือนกัน ในเงินครับ ทีนี้ทำให้ sniper ทุกตัว damage เพิ่มขึ้นเพื่อ เป็นการป้องกันที่ดีครับ แล้วตอนนี้แหละ ผมจะใช้ท่าไม้ตายของผมขึ้นมา วิด่านนี้ค่อนข้างยาก แต่ว่า sniper น่าจะช่วยกันยิงพวกเซรามิกได้ดีอยู่ ทีนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะ <laughs> ว่าผมเล็งอะไรไว้นะ ทุกคนน่าจะทราบดีแล้ว ทีนี้การเงินผมดี ผมต้องทำให้ คือค่อนข้างแพงอ่ะ พูดตรงๆเลยครับ 60,000 พอแพงมาก แต่ว่า สำคัญมากสำหรับผม เก็บตังค์ไปก่อนได้ตอนนี้ เก็บตังค์ด้วย sniper อย่างเดียวครับ sniper ยิงไม่ได้ไม่แย่เลย ปัญหาของด่านนี้มันอยู่ที่ตัวพรางตัวครับ มันมีตัวที่แบบว่าชัดๆในการยิงพรางตัวค่อนข้างน้อย get ไหม พอมันมีน้อยเนี่ย มันทำให้เราแบบ เราต้องเน้นตัวที่ยิงได้แต่พรางตัวเท่านั้น ซึ่งในด่านนี้ที่ดีๆก็มีอยู่แค่2ตัวครับ ก็คือ crossbow ไม่ใช่สิ มี3ตัว มีนินจา มี crossbow แล้วก็มี sniper ผมเลย main 3ตัวนี้เลย แล้วเอา alchemist เป็นตัวเสริม alchemist ตัวนี้จะเป็นตัว buff ทุกอย่างนะครับ 60,000 นั้นต้องอัพ พอได้มาแล้วก็โอเคแน่ๆ ตอนนี้ต้องเน้นเก็บเงินอย่างเดียว ว่าเราสามารถซื้ออะไรได้มากขนาดไหน ในด่านที่จำเป็นต้องใช้ครับ ตอนนี้เราสามารถเก็บเงินได้ถึง 30,000 กว่า 35,000 เราสามารถซื้อ Crossbow Master ได้แล้ว ก็ต้องมาดูกันครับว่าจำเป็นที่จะต้องใช้หรือไม่ ถ้ายังผมก็เก็บยาวครับ จนกว่าจะได้ permanent น้ำยาตลอดกาล แล้วก็อัพนินจาให้กลายเป็นทั้งสายบนแล้วก็สายล่างรวมกัน แล้วก็เสริมด้วยสายกลาง สายกลาง2ตัว สายบนตัวหนึ่งสายล่างตัวหนึ่ง ทุกอย่างต้องเป็น tier 5นะ มันจะยากในตรงนี้แหละ มันจะยากในตรงที่ทุกอย่างต้องเป็น tier 5 สายกลางจะมีตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ tier 5เป็นแค่ tier 4ก็โอเค นั่นคือแผนของผมในด่านนี้นะ แต่การเงินไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือไม่ ต้องสู้ๆครับ เก็บเงินไป เก็บเงินไปก่อน เราไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้อะไรขนาดไหนยังไง เรากำลังจะมีเงินถึง 60,000 สามารถซื้อนี้ได้ หรือว่าเราจะเก็บ alchemist เอาไว้แค่ tier 4แบบนี้ ส่วนตัวไม่ติดอะไรทั้งสองอย่างเลยนะ แต่ถ้าได้เป็น tier 5เลยก็จบ น้ำยา buff ตลอดกาลนี่ดีมาก ซึ่งตามหลักแล้วเราเก็บเงิน เนี่ยกดกล่องนี้ก็นะเราเก็บเงินซื้อ alchemist tier 5ได้ละ ทีนี้อยู่ที่การ ดูกันว่าเราจะซื้อตอนไหนครับ หรือเราจะไม่ซื้อเลย ก็ต้องมาดูกัน หรือจะซื้อนินจาก่อน ไม่ติดอะไรเลยในจุดพวกนั้นอะ โอ้โห ไปเด้งครับ โอเค ตอนนี้มีเงินอยู่ 70,000 73,000 การป้องกันถือว่ายังดีอยู่ โอเค เงินถือว่าดีผมอยากอัพเลยอ่ะผมอัพเลยก็ได้อ่ะ น้ำยาตลอดกาลมาแล้วทีนี้ผมสามารถอัพทุกตัวได้แบบเต็มที่เลยครับ นินจา ผมเอาเจ้านี่คือ ผมรู้สึกว่ายังไงสายล่างก็สำคัญ แล้วก็ให้โจมตีเร็ว เพิ่มระยะตีด้วยถือว่า double ครับ double ความแข็งแกร่ง คือนินจากับ sniper ตรงนั้นน่ะตอนนี้เก่งนะเก่งมากเลยครับเดี๋ยวเอาเป็น tier 5เลยครับ 40,000 อันนี้ยังซื้อได้ 40,000 ซื้อได้แน่นอน 60,000 ยังซื้อได้ โอเค แต่ไม่รู้จะดีจริงหรือเปล่า มันกำลังจะเข้าด่าน 80 แล้วด้วยไงมันจะยากแล้วครับ โอเค ผมคงจะซื้อ tier 5ทุกตัวไม่ได้ ต้องเลือกแล้ว คือตอนแรกนินจาสายบนอ่ะผมไม่คิดว่าจะเอามาเล่นนะเพราะว่าเขามีข้อเสียตรงที่ว่าเขาตีเหล็กไม่เป็นแต่พอมันมีเอาชีวิตมาเสริม มันมีแบบความเป็นไปได้ที่จะทำได้ขึ้นมาทันที เดี๋ยวรอให้ได้ tier 5ก่อน ได้แล้วเจ้านี่มันจะโยนระเบิดติดเจ้าพวก เรือบินทั้งหลายเนี่ยแหละ ซึ่งดีมากเจ้านี้ต้องตี first ใช่ ต้องอัพแล้ว แล้วก็อันนี้จะเอาเป็นสาย distraction ไหม เจ้านี่ทำลายพังตัวได้แต่คงไม่ดีผมเอาเป็นสู้กับร่วมกับสายล่างดีกว่าเพราะเราต้องการชูริเคน แบบ sticking ชูริเคนให้มันแบบว่าค้นหา เพื่อให้การโจมตีมันค่อนข้างที่จะครบโดนทุกตัว ผมค้างไว้แค่นี้ก่อน นินจาที่เหลือเอาเป็นสายกลางครับ เอาเป็นชิโนบิ แล้วก็รวมกับสายบนก็ได้มั้ง เพิ่มความเร็วแล้วก็ระยะในการโจมตี คือต้องเอาชิโนบิครับ เพื่อเพิ่มความเร็วและความเก่งให้กับนินจา tier 5ทุกตัว ยังไงก็ต้องมี แล้วก็ผมต้องรีบเอา Grandmaster นินจาให้ได้ครับ 35,000จริงๆ Crossbow Master ก็สำคัญนะ ดีไม่ดี Crossbow Master อาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำเพราะความสามารถในการยิงติด cri เนี่ยแหละ ผมเก็บเงินไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ค่อนข้างลุ้น แต่ถ้าไม่ไหวอะไรยังไงเนี่ย sniper สามารถขายได้ครับ ผมรู้สึกว่าจะยังไง Crossbow Master น่าจะเก่งกว่า แต่เก็บตังค์ไปก่อน แล้ว sniper ผมอาจจะขายทิ้งก็ได้ ในกรณีที่ผมต้องการเงินจริงๆนะ ผมคงจะขาย sniper ครับ ด่านนี้ลุ้นด่านนี้ลุ้นมากเลย เพราะว่าเรากำลังจะเจอกับด่านที่เป็นปัญหาจริงๆแล้ว นั่นคือด่าน 90 ครับ เจอ DDT เนี่ยแหละ การจะเล่นไปให้ได้ถึงด่าน100ถ้าเราไม่สามารถผ่าน DDT ได้คือจบ คือจบเลย เชื่อมั่นมันแล้วกันนะ เอานินจา คือเชื่อมั่นที่มันได้รับการ buff ที่ดีนั่นแหละ และระยะการโจมตีก็คือแบบ คือถ้าโจมตีดี ผมก็ต้องเชื่อมั่นว่ามันต้องไหวครับ นี่ด่าน 89 แล้ว เดี๋ยวขอ Crossbow Master สักตัวสองตัวกำลังดี 23,750อุ้ยด่าน 90 เราคงได้เล่นแบบไม่สามารถใช้ได้ เพราะ DDT มาแล้วครับ โอเค ผ่านได้สบาย เยี่ยม เป็นสัญญาณที่ดีครับ ด่าน 90 ผ่านได้แบบสบาย ต่อไป Crossbow Master สำคัญสำคัญรองลงมาเลยแหละ ให้ยิง first ไว้ โอเค ได้อีกตัวหนึ่งผมว่าเข้มๆไปเลยอะในด่าน 92 ด่าน 93 เจ้า DDT จะกลับมาใหม่ แล้วก็ในด่าน 95 DDT จะเยอะมาก การได้ Crossbow Master ตัวที่ 2 ก่อนด่าน 95 อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆครับ ตอนนี้เรามี 20,000 เอ้ย 14,000 15,000 25,000ครับ ขาดอีก10,000โอเค การป้องกันถือว่าทำได้ดีครับ ผมว่าด่าน 90 ก่อนด่าน 95 ไม่น่าทัน 25,000เฮ้ยแต่ก็อาจจะทันก็ได้นะ ขาดเงินอีก 5,000เอง กด skill ของ sniper ให้เงินก็น่าจะพอดีแล้วล่ะ ใช่ ได้ละ โอเค การโจมตีถือว่าดีครับ เพราะว่ามันเป็นการโจมตีที่เกือบๆจะเหมือนกับเป็นเส้นตรงนิดๆ ผมถือว่าดีนะและนี้อัพเป็น bloon Sabo ครับลด slow ความเร็ว ลดความเร็วของพวกศัตรูอุ้ยแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะเนี่ย ผมถือว่ายอดเยี่ยมครับ ผมถือว่ายอดเยี่ยมมาก ด่าน 95 ผ่านได้แบบสบายมาก ๆ เลย อันนี้เรามี sabo 2อัน เดี๋ยวผมคงจะอัพให้เขาเป็น tier 5ไปเลย เป็นการให้เกียรติเขา ด่าน 96 ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ ด่าน 97 ผมก็ว่าไม่มีปัญหา มันจะเริ่มยากอีกทีหนึ่งตอนด่าน 98 99 แล้วก็100เลย คือ 3 ด่านสุดท้ายนั่นแหละ ยากอยู่ ด่านนี้เจ้าตัว Master Bomber ของเราจะโยนระเบิดโยนใส่ติด stun รัวๆ แค่นี้ก็ สบายแล้วครับ ด่านนี้ค่อนข้างหนา ก็ไม่ชัวร์แต่ว่าอย่างน้อยนะ เราก็ยังมี slow ไง เรายังมี slow อยู่ ผมใช้ก็ได้ slow ครับ slow bloon ทั้ง map ถ้ายังดูเหมือนจะยังไม่พอนะเนี่ย ผม slow อีกที สบายสบายไป โอเค ด่านนี้จะเจอแบบ DDT เสริมเหล็ก สบายครับ ศัตรูมาทางซ้ายถล่มเลย slow ก่อน ผลไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีผล ตัวนี้โดน slow หรือว่าโดน stun อะไรไม่ได้ครับ แต่ตัวอื่นอะไม่ใช่ จบแบบสบายครับ โอ้โห ได้รางวัลเป็นนินจามังกี้ดูอิด031 ต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าการวางแผนในการวางครั้งนี้ของเราเนี่ยใช้ได้มาก Critical Point มันอยู่ที่ตรงกลางตรงนี้แหละ การที่ใช้ alchemist สายบนมานะครับ เพื่อ buff ทุกตัวตรงนี้ให้แข็งแกร่ง โจมตีเหล็กเข้า เราเลยกล้าที่จะใช้นินจาสายบน แล้วก็ เอา buff ทุกอย่างเนี้ยมาเสริมให้กับ sniper พวกนี้ด้วย ยิ่งเก่งขึ้นไปใหญ่ ถือว่าดี ถือว่าดี ถือว่าเยี่ยมเลยล่ะ ไม่ใช่แค่ดีเฉยๆ ผมภูมิใจกับตัวเองในด่านนี้มากครับ manage การเงินได้ยอดเยี่ยม เอาละครับ ก็จบกันไปนะครับกับการเล่นในครั้งนี้นะ โอ้โห ยอดเลย โอ้คนที่ดูนะ ถ้าสมมติว่าใครมีไอเดียเจ๋งๆ หรือว่าอะไรยังไงในด่านเมื่อกี้ที่เราเล่นกันไป สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับ ฮ่าฮ่าเป็นไง ถือว่าเป็นเชาวน์ปัญญา ผมมาส่งให้กับทุกคนคืนบ้างว่า คุณจะเล่นยังไงถ้าเป็นคุณในด่านแบบนี้ ตอบได้นะ ผมก็อยากรู้ไอเดียของคนอื่นเหมือนกัน บางที ผมก็ไม่ได้ถูก 100%เสมอนะ ก็อยากลองฟังของคนอื่นบ้างนั่นเอง <laughs> เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม